เขาเรียกว่าอะไรนี่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ดัง เอา
เร็ว เร็ว
เร็ว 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 อ้าว ไปไหน เอาไหม
ตาเหล่ของผม
เอา ตาเหล่ของผม ผมโยนไปทางนู้นนะ ผมจะโยนมาทางนี้
โอ้ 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 เซโมโซ
รถมา รถมา เดี๋ยวใจ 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 ออกก่อน เล็กก่อน
ครับ
เออ รถพ้นก่อน ให้รถพ้นก่อน
ตามนี้ ตามนี้ นี่ ใต้รถมันเลย
เออ เอา โอ้ย น้อยแล้ว ไปถูกรถ <laughs> มาโยนทางนี้ แล้วโยนให้ดี แล้วอย่าโยนให้ลับหลัง เอา ไม่โยนไปทางหน้า มันแล้วใช่ไหม อ๋อ เอาเร็ว เร็ว เร็ว โยนไปทางหน้า ไม่ดัง เออ ไม่ดัง ขึ้นแต่สะเก็ดไฟ เอาเร็ว เร็ว เร็ว
ไม่เลือก อันนั้น อันเดียว
เอาโยนไปข้างหน้านู้
เดี๋ยวนะ
โอ้ย โอ้ย โอเค เอาไหนเดี๋ยวแหละ ที่มันคืออะไร ก็ทำจากอะไร
หินดำ
อ๋อ ตะปูนี่นะ ใช่ไหม ตะปูเลย เดี๋ยวระวังรถ ระวังรถ ตะปูแล้วก็เชือกฟางผูกกับปลายตะปู อ๋อ แล้วก็เสียบกับไปเนื้อ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ระวังเด็ก ระวัง ระวังรถ ระวังรถ เอา อ๋อ นี่ใช้งานมานาน แสดงว่าสีทำตาดำเลย <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว เอารถรันดาเลยกัน หมดแล้วไป ไหน อันสุดท้าย มันหล่นแล้ว ไปแล้วกันนั่น บ๊ายบาย